อุ๊ยขอโทษค่ะพิธีกรลืมให้ตอบคำถาม
ใครเนาะ
คำถามมีทั้งหมดสามหมายเลข คุณจะเลือกหมายเลขไหนดีคะ หมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่งค่ะฟังคำถามดีๆนะคะ คำถามของคุณคือ รถตุ๊กตุ๊กบรรทุกถ่านขับขึ้นสะพานแล้วมันกระตุก เพราะเหตุใดรถจึงกระตุก และคุณจะให้ซ่อมถนนสายใดเพื่อให้สะดวกแก่รถตุ๊กตุ๊ก
ถนนพระรามสองค่ะ
ว้าว
นะคะ Amazing Thailand
ค่อนข้างที่จะแห้งนะคะ เพราะอะไรคะ
เพราะสร้างมานานแล้ว สองร้อยกว่าปีแล้ว
อุ้ยแห้งเวอร์ หมายเลขสิบเก้าคุณมีตัวเลือกคือหมายเลขสองและหมายเลขสามคุณจะเลือกหมายเลขใดดีคะ หมายเลขสามค่ะคำถามของคุณคือ คุณจะให้เพื่อนคุณเป็นสัตว์อะไร และคุณจะรักษาเขาโดยคุณเป็นสูตินารีแพทย์หรือสัตวแพทย์ เพราะเหตุใด
หนึ่งสองสามสี่ห้าครับถามนี้ยากเกินไปปีหน้าพ่อกันไหมคะ
โล หมายเลขสามสิบเอ็ดค่ะน้องบาหยัน ไม่มีตัวเลือกให้แล้วค่ะ คำถามของคุณก็คือ ทุกคนรู้ว่าประเทศไทยมีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด คุณคิดว่าจังหวัดที่เจ็ดทางภาคเหนือของอร่อยคืออะไรและทำไมคุณถึงกินไม่หมด
ออม
อุ้ยข้าว ข้าวเหนียวทุเรียนอ่ะ
ออมไม่สวยไปประกาศผล โล และรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่ หมายเลขไหนดีคะ
สามเอ็ดค่ะ
หมายเลขสิบเจ็ดค่ะน้องเจสกาเจสิกาฮิลตันขอเชิญมอบมงกุฎค่ะเพื่อเป็นเกียรติแก่รองอันดับสองของเรา ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ว้าวว้าวว้าวมีผู้เข้าประกวดเป็นแล้ว ช่วยด้วยค่ะ โอ้ยวุ่นวายมากๆเลยเวทีอะไรเนี่ย ขอเชิญทั้งสองหมายเลขจับมือกันด้านหน้าเวทีได้เลยค่ะ
อย่าขยับเข้ามาใกล้ กลัวค่ะกลัว
และ รางวัลชนะเลิศ
เอาสามเอส
Miss Baby Tiger สองพันยี่สิบห้า
เอาสาม
ได้แก่
ไม่เอาสามเอสไม่เอา
หมายเลขสามสิบเอ็ดค่ะ น้องมาหยันสุริสาชูเตอร์ขอเสียงโห่ด้วยค่ะ โอ้ยโอ้ โอ้ย
โอ้ย ล็อกมงค่ะตอบคำถามเมายาคุมมาค่ะ
ขอเชิญมอบมงกุฎด้วยค่ะมงกุฎเกียรติยศค่ะ ย้อนลงค่ะ
ตอบคำถามเมายาคุม ขอร้อง
มงได้ไงวะผสมมงเลยแม่บอมู
แมนอีนี่มันมองได้จังไหนหน้ากับผู้ผี
ชนะไปได้ยังไง
มองอะไรไปสมมองเลย